ไม่ยังก็ เออ พานให้เพิ่นบอกว่าเสือกินปลาเนาะ ถ้าเป็นแบบนี้มันได้ปลาอยู่จากแหเพิ่นว่าเสือกินปลา พญานาคทั้งคน เขาเจ้าได้เด้อ โอแม่นค่ะ แม่นแน่นอน นี่หินกับปูตัวนี้ก็แม่นได้ เงียบ พาพี่น้องไปหากระปู เพาะปูข้างหน้าครับ ชื่อเกาะว่า เกาะกระปู หรือ หินสูงครับพี่น้องหินสูง หว่านแหไปเรื่อยๆ หาปลาไปน้ำ เกาะกระปูอยู่ทั้งนั้น เกาะกระปู หว่านแหสะก่อน ปลาก็เอิดคักมาเนี่ย แหเกาะ นักล่าแหสะอาด เขาเจ้าว่านแหคือกัน ตะเว้นคำลงซื่อๆยังบ่เห็นปลา ก็โตครับ นะ เห็นอันนี้บ่กล้องอันนี้ เห็น เห็นกระปูพี่น้องกระปูหลายอยู่ ผ่านเพิ่นว่า ของพักเลิกเอา ไม่เอาแหครับ ปลาก็บ่ติดขึ้นมานำ อึดปลาคัก สงสัยน้ำโขงบ่มีปลาอยู่มื้อนี้ อ้าวเขาดอน เบิ่งกระปูครับพี่น้อง เขาดอนเบิ่งกระปู พาพี่พาน้องเที่ยว เห็นกระปู ให้หนีบ่หลายน่ะ
ไปลงไปเบิ่ง
อ้าวเฮือคือไปแล้ว จับไว้นะแม่
เอ้ย
บอกได้มือตรงนี้นะ มันกล้าเลยแล้วยิดพูดเลยได้ยิด นี่บ่
อยู่ก็ได้
เอ๊ะ ตัวหนึ่ง พี่น้องจะให้เบิ้งมันนอนอยู่นี่ได สอดกล่องเข้าไปให้เบิ้งนี่นี่ นอนอยู่ในนั่นน่ะกระปูเห็น นี่ตัวหนึ่งก็อยู่นี่ เนี่ย เดี๋ยวเอ้ย ได้ปลา
แม่ขาดบ่เลย
ได้ปลาบ่หรือเป็นหยังน่ะ หรือว่าแห่ถือค้อนบ่
ว่า
อ๋อมีปลาเด้อฮะ
มันขึ้นบ่ได้
ปลาขึ้นบ่ได้
มันมันจะเป็นไม้เป็นหยังนั่นแหละ
โอ้ ถือค้อนพี่น้องพุ่น เพื่อลำนั้นถือค้อน
แล้วหอมน่ะมุ้ยบ่อีก
เบิ่ง พาหากระปู
เนี่ยแต่กองกันย่างไปแล้วแล้วมัน
มีหู
ไข่
หืม ไข่ใช้ ควัดเบิ่งอยู่เลยนี่ เซ็ตโคโล ตัวนี้มันตายแล้วบ่เนี่ย ตาย หรือว่าทำท่าตายบ่ อึ๊บ หากระปู บ่เฮ็ด เขามันหลืบอยู่ใน ทำได้หลืบนี่ครับพี่น้องนี่เห็นบ่ อืม มันเอาบ่ได้ดอก เอาบ่ได้ บ่มี พวกหินตัวนั้นมันจังแม่นหินกับปู
มันบ่ทันได้เป็นทำเป็นเนาะ
มันบ่ได้เป็นถ้ำได้มันอยู่ในหันเราได้ นี่ตัวนี้ครับพี่น้องเบิ่ง มันสิลี่อยู่แบบนี้นี่ กระปู แล้วก็ลี่อยู่สั่นแหละ ลี่อยู่ใส่กระจกเอา ใส่ละ อะ กัด ตัวนั้น บักใหญ่พี่น้องเพิ่นว่ากอดปอดอยู่คำว่ากอดปอดนี่คือ โตบ่ใหญ่ปานใด นี่ครับ กอดปอดกระปู กับ <laughs> กอดปอดอยู่เพิ่นว่า โทรศัพท์ตกน้ำนี่บ่คุ้มเลยนี่ อึ๊บ พุ่น ความงามมันพุ่น โอ้แสงอาทิตย์ เว้นไก่สิตก หินสูง มันเท่านั้นบ่